ต่อกันนะครับเต้าหยองฟีเวอร์บายดิวนะครับ ท๊อปธนาชัยถือว่าเป็นดาวร้ายของระเบียบวาทศิลป์ที่ตอนนี้เนี่ยกำลังมาแรงเลยนะครับ ฮอตมากๆเลยนะเพราะว่า น้องท๊อปนาราชัยเนี่ยเขาเป็นดาวร้ายที่มีความสามารถหลายรอบด้านนะแล้วก็ล่าสุดก็สัมภาษณ์สื่อนะครับเจ้าตัวเนี่ยคือฝันเห็นช้างตัวสีขาวใหญ่เลยนะแต่เจ้าตัวก็ไม่รู้ว่าฝันเห็นช้างเนี่ยดีหรือเปล่าอันนี้คือให้ท่านพยกมยกลองช่วยกันแปลแล้วกันนะครับว่ามันดีหรือเปล่านะครับนะส่วนตัวแอดเนี่ยมีเพื่อนเป็นซินแสนะครับ ก็จะให้เขาทำนายดูอีกทีหนึ่งว่ามันดีหรือยังไงนะส่วนน้องเต้าหยองเนี่ยเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันช่วงหน้านะครับว่า ดวงของน้องเต้าหยองแล้วก็ลักษณะโงเห้งจะเป็นอย่างไรนะครับนะวันนี้มาต่อกันที่ท๊อป ธนาชัยก่อนนะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ดีของท๊อปธนาชัยเลยเพราะว่า ดาวร้ายเนี่ยของระเบียบวาทศิลป์เนี่ยตัว top top เลยก็คือท๊อปธนาชัยนะครับเขาเป็นคนเก่งครับเป็นคนแต่ง คำกลอนเก่งนะครับแล้วก็แสดงดีนะ แล้วก็ เป็นคนที่ มีวาจาที่สุภาพนะครับ นะวาจาสุภาพ เป็นคนเรียบร้อยไม่เหมือนกับที่บนเวทีนะครับที่เป็นดาวร้ายนะแล้วตอนนี้น้องก็มีงานเข้าเรื่อยๆแล้วก็เป็นคนที่ ขยัน นะครับ นี่เราก็คัดมาเน้นๆเดี๋ยวจะมีอีกหลายศิลปินในระเบียบวาทศิลป์เลยที่แอดจะมาพูดให้ฟังกันนะท๊อปธนาชัยเนี่ยมีแฟนคลับเยอะแล้วก็มีคนให้พวงมาลัยน้ำใจเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับไม่ธรรมดานะกับพระเอกดาวร้ายคนนี้นะครับนะก็ต้องต่อยอดตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวก็ต้องมีงานต่อไปเรื่อยๆยังไงพ่อเอ๊ะเขาไม่ลืมแน่นอนนะครับเพราะพ่อเอ๊ะเขารักลูกเท่ากันนะแอดเชื่อว่าอย่างนั้นแน่นอนนะครับเพราะว่าพ่อเอ๊ะเขาเป็นมืออาชีพแล้วเขาทำงานกับ คนรุ่นใหญ่มาหลายคนทำงานกับศิลปินมาหลายท่านเขาคงรู้ว่าอะไรคืออะไรนะครับแล้วก็ท๊อปธนาชัยเนี่ยก็จะมีงานต่อเนื่องเลยนะมีคิวงานตารางเต็มไปหมดเลยนะครับก็ต้อง รับผิดชอบงานไปเนาะแต่ก็ต้องหาเวลาพักผ่อนเหมือนกับน้องเต้าหยองด้วยนะเพราะว่าการเป็นดาวร้ายก็ไม่ใช่เรื่อง ง่ายนะครับก็ต้องใช้ dynamic ฝึก ทักษะแล้วก็การเรียนของการแสดงเรียน acting อะไรอย่างนี้นะครับเข้าไปด้วยเพื่อให้ ดู smooth กับการแสดงของท๊อปธนาชัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามท๊อปธนาชัยด้วยนะวันนี้พูดถึงท๊อปธนาชัยแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปพูดถึงเต้าหยองกันบ้างนะครับเกี่ยวกับเรื่องการ พาดวงโงเห้งของน้องนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ